สวัสดีค่ะ วันนี้เมย์จะพามาชมที่ดิน คลองแปด ชุมชนหลักทรัพย์ธานีนะคะ อันนี้คือทางที่เราจะไปที่ดินนะคะ จะมีสะพานสีชมพูค่ะ แล้วจะเห็นป้าย บ้านเจริญลาภห้านะคะ ให้ขับรถตรงไปเลยค่ะ จะผ่านร้านไปรษณีย์ไทยค่ะ แล้วก็ผ่านห้างทองเยาวราชชัยโยค่ะ ด้านขวามือจะเป็นโลตัสเอ็กเพรสนะคะ ด้านซ้ายมือจะเป็นเซเว่นค่ะ เราไปทางด้านซ้ายมือค่ะ จะมีของกินทั้งสองด้านเลยค่ะ เราจะเข้าด้านชุมชนหลักทรัพย์ธานีนะคะ จะเห็นป้ายนี้เลยค่ะ เลี้ยวเข้าเลยค่ะ ขับตรงไปนะคะ ก็จะเป็น เขาเรียกว่าทาวน์เฮาส์อะค่ะ ไม่เหงาค่ะเนี่ย มีเพื่อนบ้านเยอะแยะเลยค่ะ ด้านฝั่งซ้ายมือนะคะ กำลังก่อสร้างทาวน์โฮมค่ะ ไฟฟ้าพร้อมแล้วนะคะ ทางด้านขวามือเขาก็กำลังจะสร้างทาวน์โฮมเหมือนกันค่ะ ที่ดินของเราอยู่ด้านหน้าตรงนู้นค่ะ ตรงนี้เหมาะมากๆค่ะ สร้างบ้านพักอาศัย อันนี้คือบรรยากาศที่กำลังจะถึงที่ดินของเราที่เราจะเปิดขายวันที่ ยี่สิบห้า นี้นะคะ เสาไฟฟ้าพร้อมแล้วค่ะ วันนี้เขามาปักหมุดค่ะที่ดินตรงนี้มีทั้งหมด สิบแปด แปลงค่ะ ขายตารางวาละ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ หน้ากว้างประมาณ สิบสอง เมตร ลึกประมาณ สิบห้า เมตรค่ะ เหมาะสร้างบ้านพักอาศัยค่ะ เป็นแหล่งชุมชน